ร้ายแน่เลย มีสิ่งผิดปกติเหรอ แผน บี ของเจ้าอ้วนปลอดภัยกว่าจริงๆ
ถึงเวลาแล้ว เซียนหมอกโปรดรีบสำแดงอิทธิฤทธิ์ เซียนหมอก เซียนหมอกปรากฏตัวแล้วเซียนหมอกมาแล้ว
อูเสีย เสี่ยวเกอร์ฝ่าเท้าของเธอไม่ปกติ นี่เป็นกับดักเทวรูปเมื่อกี้ถึงจะเป็นจุดสำคัญ
ผู้มาเยือนเป็นใครต้องการขอเรื่องอะไร
เซียนหมอก ผมบูชายันจางฉีหลิงแล้ว ผมอยากแลกพ่อผมคืนมา เขาฝึกบำเพ็ญ อยู่กับท่านมาสี่สิบปีแล้ว ผมอยากให้จางฉีหลิง แลกพ่อผมกลับมา
ได้ ดู ให้ ดี
พ่อ พ่อ
บูชายันราชามังกรให้กระต่าย คิดอะไรของคุณน่ะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
โอ้
ฉันทำตามกฎแล้ว
เลิกแสดงได้แล้วเยอะไปแล้ว
ฉันทำตามกฎแล้ว
โอ้โห โอ้
ฉันทำตามกฎแล้ว
โอ้ โอ้
เป็นไปไม่ได้ ฉันทำตามกฎแล้ว เป็นไปไม่ได้
ที่จริงในนี้มีกับดักติดตั้งอยู่ กุญแจอยู่ตรงนี้ ต้องเอาสิ่งนี้ไปประกอบกับเทวรูป ประตูของจริงถึงจะปรากฏ
เฮ้ย โอ้
นายเอาไปใส่ก่อน
เออ
นี่ต้องเป็นกลไกที่ใช้เปิดประตูแน่ อย่าใส่ผิดละ
วางใจเถอะนะไม่พลาดหรอก
มา ถามคำถามผมสิ
ถามถามอะไรคุณ
ก็ถามผม ว่ารู้ว่าคุณมีปัญหา ตั้งแต่ตอนไหน
คุณ แล้วคุณรู้ว่าผมมีปัญหาตั้งแต่ตอนไหน
ข้อความที่เสี่ยวฮวาส่งมาให้ผม จะมีสัญลักษณ์ลับซ่อนไว้ ดูแล้วเหมือนว่าส่งผิด แต่จริงๆแล้วยืนยันว่าเขาเป็นคนส่ง เปลี่ยนหลักการไปทุกครั้ง <laughs> คุณคิดว่าส่งข้อความปลอม แล้วจะหลอกผมได้งั้นเหรอ
งั้นคุณรู้ทั้งรู้ว่าถูกหลอกทำไมถึงยังจะมาอีก
คุณติดต่อเสี่ยวฮวาก็ไม่ได้ ก็คิดไปว่าเขาขาดการติดต่อสาบสูญไปแล้ว คุณนึกว่าผมจะติดต่อไม่ได้เหมือนกันงั้นเหรอ แต่ว่าบรรพบุรุษคุณมีบุญคุณอันใหญ่หลวงกับเก้าสกุลเก่า เสี่ยวฮวาอยากให้ผมมาดู ว่าคุณมีเรื่องลำบากอะไร ถึงต้องหลอกพวกเราด้วย แต่ว่า คุณใช้จางฉีหลิงบูชายัน บ้าไปแล้วหรือเปล่า
งั้นครั้งนี้ พวกคุณมาทำอะไร
พวกเรามาแก้ปัญหาเรื่องหมอก แล้วก็มาดูกันว่าควรปล่อยคุณไปหรือไม่ ลูกไม้จิ๊บจ้อยตลอดทางของคุณ สนุกนักเหรอ ว่ามาสิ ความลำบากใจของคุณ ผมจะตัดสินดู ว่าคู่ควรจะให้อภัยหรือเปล่า
เมื่อเจ็ดสิบปีก่อน ฉันเกิดที่แท่นบูชาเซียนหมอก ตอนที่แม่คลอดฉัน ต้องตายเพราะคลอดยาก พ่ออุ้มฉันเอาไว้ แล้วหนีไปจากที่นี่ พอกลับมา ก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่วาดภาพ ท่านบูชาเทพอยู่ตลอด ตั้งแต่ที่ฉันจำความได้ เขาก็บอกว่าจะไปตามหาแท่นบูชาเทพนั่น เขาบอกว่าในนั้นมีเงินทองของมีค่า เขาแอบขึ้นเขาไปหลายครั้ง จนเกือบจะหายสาบสูญ ชาวบ้านเป็นคนช่วยเขากลับมาทุกครั้ง ฉันไม่มีทางเลือกอื่น ฉันเลยต้องล่ามเขาเอาไว้ เมื่อสี่สิบปีก่อน หมอกลามมาถึงหน้าประตูบ้านฉัน พ่อฉันก็คุ้มฉันเลยต้องล่ามเขาเอาไว้ เมื่อสี่สิบปีก่อน หมอกลามมาถึงหน้าประตูบ้านฉัน พ่อฉันก็คุ้มคลั่งขึ้นมา ไม่รู้เขาไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสละโซ่ที่ล่ามไว้จนหลุด ฉันตามหาบนภูเขาอยู่นาน ในที่สุดก็เจอว่า เขาเข้ามาที่นี่ ต่อมาวันหนึ่ง จู่ๆก็มีคนมา เขาบอกฉันว่า พ่อฉันไปฝึกบำเพ็ญกับเซียนหมอกแล้ว ถ้าอยากให้พ่อกลับมา ก็มีแค่วิธีเดียวก็คือต้องใช้คนคนหนึ่งไปแลกตัวพ่อฉันกลับมาไม่อย่างนั้นพ่อฉันก็จะถูกเซียนหมอกควบคุมไปตลอดกาล เขาบอกว่าพ่อฉันฝึกบำเพ็ญได้ไม่เอาไหน ถูกถลกหนัง ลงโทษอยู่ตลอด
หาใครสักคนง่ายจะตายไม่ใช่เหรอ
จะไม่ปล่อยพ่อฉันไปง่ายๆ ถ้าหาก หาคนที่มีกรุ๊ปเลือดพิเศษได้ บางทีอาจตกลงแลกเปลี่ยนก็ได้
เรื่องบ้าบอแบบนี้ คุณก็เชื่อด้วยงั้นเหรอ
คำพูดของเขา ฉันจะต้องเชื่อ ถ้าเขาพูดกับนาย นายก็จะเชื่อเหมือนกัน
คนคนนี้เป็นใครล่ะ
ฉันบอกไม่ได้ ถ้าพูดออกไป นายก็จะก็ อ้อ
เทียนจันทร์เจ้าอ้วนปลดคนไกลต่อ เจ้าสิ่งนั้นล่ะ หมอกนี่ประหลาดเกินไปหรือเปล่า
เทียนเจิน ทำได้แล้ว หาข้าวของจริงฉันหาเจอแล้วเออเออ เออ เออ
เจ้าอ้วน
น่าแปลก ไปไหนแล้วล่ะ ไม่ได้การ เกิดเรื่องแล้ว เจ้าอ้วน